ฉันเชื่อว่าทุกๆท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ รวมถึงทุกๆท่านที่อยู่ในองค์กรของท่าน ล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ อยากให้ประชาชนคนไทย ลงทุนได้ ลงทุนเป็น ซึ่งหมายถึงการสามารถที่จะตัดสินใจการลงทุนได้ด้วยตนเอง
ในพิธีมอบรางวัลโครงการตลาดทุนไทย ร่วมใจส่งพลังความรู้สู่ประชาชนในเฟสที่ สอง นี้ จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการในการที่จะช่วยในการยกระดับและการเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งแบ่งประเภทรางวัลออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะครับสำหรับในรางวัลประเภทแรกครับนั่นคือรางวัลขวัญใจมหาชน รางวัลประเภทที่ สอง การสร้างองค์ความรู้อย่างยั่งยืน และรางวัลประเภทที่ สาม นั่นคือความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ
ผมเปรียบเสมือนว่านี่คือไฟคบเพลิงโอลิมปิกที่กลตเป็นคนจุด และเราในฐานะของผู้บริหารและก็ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเราก็นำไฟไปต่อจากไฟคบเพลิง ผมคิดว่าไฟแห่งความรู้ที่เพิ่มขึ้นมา มันจะทำแสงสว่างมาทำให้นักลงทุนไทย เป็นสังคมที่มี financial literacy ที่อย่างสมบูรณ์แบบได้มากขึ้น